สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ อยู่กับ DoxKob นะครับ และนี่ก็คือเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกครับ ในการเปิดแพ็คนักเตะนะครับ ซึ่งวันนี้เรามี Collector Box นะครับ ซึ่งเป็น Ionic Moment นะครับนะเป็น Collection ของตำนานนะครับนะส่วนวันนี้จะเปิดตำนานได้ใครไปนั้น ไปชมกันในคลิปกันได้เลยครับ เริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับนะก่อนที่เราจะไปเปิด Ionic Moment นะครับนะก็การันตีตำนานหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเปิดแพ็คในของ Special Agent ก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่สองแพ็คนะครับ ก็จะมี Premium Agent นะครับ แล้วก็ Club Star English นะครับ นะก็สำหรับ Premium Agent เนี่ยก็จะเปิดฟรีได้สองครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครให้ลุ้นกันบ้างนะครับสำหรับแพ็คนี้ นะก็สำหรับแพ็คนี้ครับ เปอร์เซ็นต์ในการเปิดก็จะมีบอลดำ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ บอลทอง สิบสามจุดห้า นะครับ บอลเงิน แปดสิบสามจุดหก นะก็ถือว่า ก็ต้องใช้ดวงพอสมควรนะครับนะ อันนี้มาดูครับว่ามีใครบ้างนะครับสำหรับแพ็คนี้นะเปิดฟรีได้สองครั้งนะครับนะมีอ่าเลโอเนลเมสซี่นะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะเลวันดอฟสกี้เนย์มาร์ เดบรอยโอบลักนะครับ ฟันได เอ็มปัปเป้ เซกิโอลามอสนะครับ อากัวโลนะก็ที่เห็นเห็นก็จะประมาณนี้นะมาเน่นะครับเอาแค่เก้าสิบพอนะครับแปดสิบเก้านี่ก็ขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับ ไปครับเริ่มกันเลยครับที่แพ็คแรกครับ มาดูกันว่าจะได้ใครนะ มับเขาให้โอ้โหเป็นบอลเงินครับ โอ้โหให้ตายเถอะใครเนี่ยแม็กเกรเกอร์ โอ้ stat เจ็ดสิบเจ็ดนะครับออยู่เซลติกนะ อ่า add เข้าทีมไปเรียบร้อยครับ นะมีแม็กเกเกอร์นะแล้วก็อะไรเนี่ย ลาเซ่นนะ กวางอูโจอะไรนะครับอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะครับ อ่ะมายังเหลือฟรีอีกแพ็คนึงครับ ไปลุ้นกันครับว่าจะได้ใคร อ่ามาน่าจะเป็นอังกฤษนะครับลีกนี้โอ้โหเป็นบอลทองครับบอลดำไม่ออกนะครับ แมนซิตี้ครับ เจ้าคันเซโลครับ อ่าก็ โอเคนะครับของฟรีนะมันก็จะประมาณนี้นะครับนะ เนี่ยนะครับ นะกัวดาโดนะ แล้วก็อะไรเนี่ย <laughs> อ่านไม่ถูกนะครับต้องขออภัยนะ เนี่ยของฟรีนะครับนะอย่าไปคิดอะไรมาก มาเปิดแพ็คกันต่อครับสำหรับ Club Star English นะครับนะก็ แพ็คละหนึ่งร้อยเหรียญนะก็ตอนนี้ผมมี อ่าเหรียญอยู่ สองพันสองร้อย เหรียญนะครับ อ่าก็จะมาดูกันก่อนนะว่ามีใครบ้างนะครับ สำหรับแพ็คนี้ บอลดำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าบอลทอง สามสิบ บอลเงิน ห้าสิบ นะ ก็ลุ้น กันเหนื่อยเหมือนกันนะครับสำหรับแพ็คนี้ นะก็สำหรับตัวท็อปก็จะเป็นเควินเดอบรอยนะครับฟันไดอเกโรนะ อาริซงนะครับแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนนี่ก็ stat แปดสิบเก้าแล้วนะครับ อ่ะลองมาเปิดขำๆกันดูสัก ห้าแพ็คแล้วกันเนาะเอาห้าแพ็คนะครับดูว่าจะได้ใครนะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ แพ็คแรกนะ มา มันลีกอังกฤษแน่นอนครับแต่จะได้ใครแค่นั้นเองอุ้ยบอลดำครับ เอาครับมาเรื่อง อลิซงเบเกอร์แน่นอนครับ โอ้ บอลดำแรกของ อ่าเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด ของผมเลยนะครับนี่นะอลิซงเบเกอร์นะครับอ่าถือว่าโอเคนะแพ็คแรก หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ โอเค โอเคเลยครับ อ่ะมาต่อ ต่อกันเลยนะครับอีกสี่แพ็คนะครับ ก็ขอให้เป็นบอลดำเยอะๆนะ บอลดำบอลดำโอ้โหบอลทองครับ เหมือนจะเป็นเชลซีป่ะฮะ พูลิสิต พูลิสิตนี่ยังบอลทองเหรอครับเนี่ย โอ้ stat แค่แปดสิบสองนะครับ คิดว่า อีกสักพักน่าจะมีการอัพค่า status นะครับ พูลิสิตนี่ก็ก็จี๊ดอยู่นะ แต่ทำไมไม่รู้ว่า stat มันน้อยเหมือนกันนะ มาครับแพ็คที่สามครับ Star English League นะ ไป บอลทองอีกแล้วครับอย่าบอกนะว่าตัวเดิมอ๋อไม่ใช่นะครับผิวคล้ำๆแบบนี้เคิร์ตซูม่านะครับ โอ้เปิดสามเชลซีมาสองนะ มาครับ แพ็คที่สี่ ดูกันยาวๆครับ โอ้โหอันนี้หนักเลยบอลเงิน โอ้ขออนุญาต skip เลยนะครับ อ๋อ โอซานคาบักก็บอกครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับชาวเก้นะ stat เจ็ดสิบเก้าอ่ะ โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้แพ็คนี้ เสียหายหลายแสน มาขอบอลดำอีกสักดอกถ้า เปิดแพ็คนี้แล้วเป็นบอลดำนะครับนะผมจะเปิดต่อนะแต่ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเราไปดูตำนานไอโอนิกกันนะครับ มาบอลดำครับจะได้ ดูแพ็คกันต่อครับ โอ้เป็นบอลทองนะครับนะ แอสตันวิลล่าโอ้แจ็คกีลิตครับโอเคอยู่ โอ้ stat แปดสิบเอ็ดนะ เอ๊ะถือว่าค่าพลังค่อนข้างน้อยนะครับ ก่อนที่จะทำการเปิดนะครับแพ็คตำนานนะเรามาดูกันสักนิดนะครับว่า มีใครให้ลุ้นกันบ้างนะครับนะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับ มาดูกันว่า จะได้ใครนะบอลดำนะครับสิบหกลูกนะครับนะ น่าจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าได้ตำนานนะ มาดูกันครับว่ามีใคร โอ้โหอ่า top stat นะครับเดนิสเบิร์กแคมป์นะครับเก้าสิบสาม อ่าแวนบัสเทนครับเก้าสิบสามโอ้โหอยากอยากได้มากนะครับแวนบัสเทนเนี่ยนะต้องการสูตรหน้านะ อ่าฟานเบคเคนบาวเออร์ครับเก้าสิบสามเหมือนกัน อันนี้ใครนะลูมินิเก้นะเก้าสิบสาม มีไลกาดนะครับเก้าสิบสอง เน็ตเวทนะครับเก้าสิบสอง เดลปิเอโลเก้าสิบสองโอ้นี่ก็ได้อยู่นะครับอันนี้ชอบส่วนตัวนะ เดวิดเบคแฮมโอ้ถ้าได้ตัวนี้นี่จะดีมากนะครับกุลลิต อิเนียสตา ปูโยนะวิเอล่าคาร์ลอส เฟอร์นันโดตอเรสนากาตะ อินซากิโอ้ต่ำสุดก็จะเป็นอิซากินะครับ นะก็ ก็นี่ละกันนะสามตัวท้ายนี่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็ขอขอไม่เอา <laughs> นะขอให้ stat เก้าสิบขึ้นนะครับอาจจะเป็นใครก็ได้นะ เอาครับถ้าพร้อมกันแล้วไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับสำหรับการันตีตำนาน Ionic Moment ครับผม ลุย นี่นะครับสวยงามครับ มา ใครก็ได้ การันตีครับเดี๋ยวดูก่อนนะสีแดงๆแบบนี้ ใครอ่ะ เบิร์กแคมป์ครับผมโอ้โหได้ตัวท็อปเลยครับ เดนิสเบิร์กแคมป์ครับโอ้โหได้ตัวท็อปสุดนะครับ โอ้ถือว่า สุดๆเลยครับ นี่นะเดนิสเบิร์กแคมป์นะครับโอ้ได้ตัวท็อปของแพ็คไปเลยนะครับ โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมครับ เดนิสเบิร์กแคมป์นะครับขอดูค่า stat นิดนึงนะครับ นี่นะ โอ้โห พลังบุกเก้าสิบสองนะครับโอ้ ball control เก้าสิบเก้าครับ โอ้จับบอลดีมากนะครับแล้วการจบสกอร์เก้าสิบเอ็ดครับจ่ายบอลสั้นก็ดีครับเลี้ยงบอลก็ยอดครับโอ้เดนิสเบิร์กแคมป์ครับ ยอดเยี่ยมครับโอ้ถือว่า นะเกลือมา อ่าต้นต้นคลิปนะครับท้ายคลิปก็ยังได้ของดีนะครับโอ้ได้เดนิสเบิร์กแคมป์นะได้ตัวท็อปไปนะครับ นะอันนี้ก็แล้วแต่ ความชอบนะแต่ในส่วนตัวผมผมชอบอยู่แล้วนะครับเดนิสเบิร์กแคมป์นะ อ่าก็ น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับนะก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ตำนานไปหนึ่งตัวนะครับนะเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์นะตำนานศูนย์หน้าของสโมสร อ่าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ นะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเหรียญยังเหลือนะครับนะเหรียญยังเหลืออีกอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับนะถ้ามีแพ็คที่น่าสนใจก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับสวัสดีครับ